สวัสดีครับ วันนี้มาดูข่าวของ Mitsubishi กันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึง Mitsubishi Pajero ในรุ่นแรกเนี่ย มันเริ่มผลิตในประเทศไทยตั้งแต่ปี 1991 นะฮะสำหรับ Pajero ในรุ่นแรก ซึ่งในรุ่นนั้นไฟหน้าก็จะเป็นแบบกลมนะฮะ แล้วก็ตัวรถก็จะเป็นแบบเหลี่ยมเหมือนกล่อง แล้วก็มีรุ่นใหม่ตามออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นรุ่นโชกุนนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะรุ่นล่าสุดนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport ก็ถือว่าเอาชื่อของ Pajero เนี่ยมาใส่ในรถ Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งเจ้ารถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้พื้นฐานมันก็มาจากรถกระบะ Mitsubishi Triton นั่นเอง ซึ่งมันเทียบไม่ได้กับ Mitsubishi Pajero ที่เป็น SUV จริงๆ และก็มีรายงานออกมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่า Mitsubishi Pajero ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับมาอีกครั้งในปี 2027 และจะเป็นแบบระบบ Plug-in Hybrid โดยตามรายงานของนิตยสารเบสคาร์ของญี่ปุ่น เขาบอกว่า Mitsubishi จะเริ่มพัฒนา Pajero ใหม่ และก็มีเป้าหมายที่จะเปิดตัวสายการผลิตในปี 2027 และสำหรับรายงานบางส่วนของ Pajero ใหม่เนี่ยก็ได้รับการเผยแพร่จากนิตยสารบนเว็บไซต์ ซึ่งเขาก็อ้างว่า Pajero ใหม่จะมีระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งในการผลิต Pajero SUV ออกมาตั้งแต่แรกในปี 1991 เนี่ยจนมาถึงตอนนี้นะครับเขาหยุดสายพานการผลิตไปแล้วในปี 2021 นะฮะ ซึ่งรวมระยะเวลาตั้งแต่ตอนนั้นนะมาถึงปัจจุบันนี้ 2024 ก็นับว่าเป็นเวลา 40 ปีแล้วนะ น่าจะ 40-41 ปี และยอดขายของ Pajero เนี่ยก็มีมากกว่า 3.3 ล้านคัน ซึ่งชื่อของ Pajero เนี่ยก็สร้างชื่อเสียงให้กับ Mitsubishi อย่างมากมายเลยทีเดียวนะทำให้คนทั่วโลกรู้จัก และชื่อ Pajero เนี่ยมันก็ถูกนำมาใช้ใน Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่นปัจจุบันนั่นเอง นอกจากนี้มันก็มีข่าวออกมานะครับว่ามันจะมีการแชร์รากฐานของ Mitsubishi Pajero กับ Nissan Patrol ในเจเนอเรชันถัดไป แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ และถ้าหากข่าวนี้เป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือกันระหว่างผู้บริหารรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นและเรโนจากฝรั่งเศส ในทางกลับกันนะครับ ผู้บริหารของ Mitsubishi ในประเทศญี่ปุ่นก็ได้ออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับ Pajero ใหม่เนี่ยจะใช้รูปแบบของ Nissan Patrol ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่ทาง Mitsubishi ญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็ยังไม่ปิดประตูสนิทใส่นิสสันนะครับเขาก็ยังเปิดประตูอ้าไว้ทิ้งไว้ให้นิสสันเพื่อการแบ่งปันในเรื่องของระบบและส่วนประกอบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันระหว่างเรโนนิสสันและมิตซูบิชิ ขณะที่ทางนิสสันนะฮะเขาก็ยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องของขุมพลัง Plug-in Hybrid และเครื่องยนต์ V6 Turbocharged คู่สำหรับนิสสัน Patrol ใหม่ แต่ทาง Mitsubishi เองก็ถือว่าเป็นผู้ได้เปรียบและก็เชี่ยวชาญในด้านนี้นะ ส่วนนายชอนเวสคอต CEO Mitsubishi ออสเตรเลียเขาก็แสดงความสนใจใน Pajero ใหม่นะครับ ซึ่งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนายชอนเวสคอตเขาบอกว่า อะไรก็ตามที่ชื่อ Pajero จะต้องมีความโดดเด่นและเป็นรถที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แพลตฟอร์มระดับโลกของเราและบางส่วนอยู่ภายใต้การปกปิด และจะได้เห็นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จะมีรถ SUV ขนาดใหญ่บางรุ่นอยู่ในนั้น นายเวสคอตเขาก็ยังพูดถึงการนำเสนอสื่อล่าสุดของ Mitsubishi ในญี่ปุ่น ที่มีการล้อเล่นรูปภาพรถ SUV ขนาดใหญ่หลายคัน เวสคอตเขาบอกว่ามันบอกไม่ได้จริงๆ จะมีชื่ออะไรบ้าง แต่มีแผนแน่นอนที่จะมีรถ SUV ขนาดใหญ่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็น Pajero ใหม่หรือ Pajero Sport ฉันไม่สามารถพูดได้ในขณะนี้ นอกจากจะบอกว่าเราเชื่อออสเตรเลีย เรารู้จักตลาดออสเตรเลียเป็นอย่างดี เราอาศัยอยู่ที่นี่ และความต้องการรถ SUV ขนาดใหญ่ยังคงแข็งแกร่งในประเทศนี้ ก็เป็นข่าวของทาง Mitsubishi ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะเขาอยากได้รถ SUV คันใหญ่ๆ จะเป็น Plug-in หรือว่าอะไรก็บอกไม่ได้นะตอนนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ Mitsubishi ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะ จะทำอะไรก็รีบทำเลยนะฮะ จะใส่ระบบอะไรเข้ามาก็รีบทำเลยนะครับ อย่ารอให้มันช้าเกินไป